การเกษตรนั้นถือได้ว่าเป็นทั้งรากฐานและชีวิตสำหรับประเทศของเรา เพราะคนไทยเราส่วนใหญ่เป็นผู้มีอาชีพทางเกษตรกรรม ข้าพเจ้าจึงมีความเห็นเสมอมาว่า วิธีการพัฒนาที่เหมาะสมแก่ประเทศเราอย่างยิ่ง ก็คือจะต้องทำนุบำรุงเกษตรกรรมทุกสาขา ให้พัฒนาก้าวหน้า เพื่อยกระดับฐานะความเป็นอยู่ของเกษตรกรทุกระดับให้สูงขึ้น พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จากพระราชดำรัสของพระองค์ท่านก็แสดงให้เห็นว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ ทรงสนพระทัยในเรื่องของเกษตรกรรมเป็น พิเศษ เนื่องจากว่าประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศไทยเนี่ยมีอาชีพทางด้านการทำนาทำสวนทำไร่และการเลี้ยงทางด้านปศุสัตว์ทั้งหลาย นะฮะซึ่งอาชีพการเกษตรดังกล่าวเนี่ย ก็เป็นอาชีพที่ต้อง อาศัย สิ่งแวดล้อม ดังนั้นพระองค์ท่านจึงได้ทรงมีความพยายามในการที่จะช่วยเหลือ เกษตรกรที่มีอาชีพทางด้านการเกษตรทั้งหลาย พระองค์ท่านก็ได้มีการจัดตั้งโครงการในพระราชดำริขึ้น ซึ่งจะเป็นแหล่งในเรื่องของการเรียนรู้ ของ ผู้ที่สนใจทั้งในด้านของเกษตรกรแล้วก็ ประชาชนทั่วไปตลอดจนนิสิตนักศึกษานักเรียนต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้ทางด้านของแหล่งน้ำการประกอบอาชีพ การเพิ่มผลผลิตต่างๆ ทางด้านของการพัฒนาที่ดินตลอดจนในเรื่องของการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ต่างๆ อันนี้ก็เป็น ที่พระองค์ท่านได้ทำให้ประชาชน โดยเฉพาะเกษตรกรผู้ยากจนทั้งหลายเนี่ยได้มีแนวทาง โดยเฉพาะแนวทางในเรื่องของการความพอเพียง โดยอาศัยในเรื่องของทฤษฎีใหม่ แล้วก็ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาเป็นหลักในการที่จะดำเนินการชีวิตต่อไปครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่งที่ทรงงานหนักที่สุดของโลก พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการ ด้วยหวังให้ราษฎรของพระองค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ยากไร้ ด้อยโอกาสในชนบทที่ห่างไกล ถึงพร้อมด้วยประโยชน์สุข และมีความเป็นอยู่ที่ดี ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและพระราชวงศ์ทรงเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท และทรงแบ่งเบาพระราชภารกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จนก่อเกิดโครงการพระราชดำริหลากหลายโครงการ เพื่อเป็นตัวอย่าง เป็นแหล่งสร้างงาน ช่วยเหลือเกษตรกรที่ยากจน เป็นแหล่งผลิตอาหาร และแหล่งการศึกษาเรียนรู้ดูงาน
ทุกพระองค์ได้มีการเน้นในเรื่องของการเลี้ยงปศุสัตว์เนี่ยเพื่อที่จะใช้บริโภคในครัวเรือนเป็นหลัก ทุกพระองค์เนี่ยก็พยายามที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรหรือแม้แต่นักเรียน ที่อยู่ตามโรงเรียนตชด.ได้มีการเลี้ยงทางด้านปศุสัตว์เนี่ยเพื่อที่ใช้บริโภคในครัวเรือนให้เพียงพอแล้วก็ให้มีอาหารโปรตีนเนี่ย ใช้ในการบริโภคเป็นประจำทุกวันโดยไม่ขาด แล้วนอกจากนั้นแล้วก็มีการส่งเสริมทางด้านโคนมโดยทรงเล็งเห็นว่ากิจกรรมโคนมเนี่ยเป็นกิจกรรมที่จะทำให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้ แล้วก็นอกจากนี้แล้วประชาชนเนี่ยก็จะได้มีการบริโภคนมเพื่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงเจริญเติบโตดีนะฮะแล้วก็นอกจากนั้นแล้วก็พระองค์ท่านก็ทรงมีการจัดตั้งโครงการธนาคารโคกระบือขึ้นโดยมอบหมายให้กรมปศุสัตว์เนี่ยไปรับไปดำเนินการทำให้เกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายแล้วก็มี โคกระบือไว้ใช้แรงงานเมื่อทุกพระองค์เนี่ยมีพระราชดำริในการที่จะพัฒนาเกษตรกรในเรื่องต่างๆแล้วเนี่ยกรมปศุสัตว์เองก็รับ มาดำเนินการโดยหลักๆก็ตั้งแต่ในเรื่องของ เราจัดให้มีการวิจัย การพัฒนาพันธุ์สัตว์ต่างๆที่จะเหมาะสมที่จะใช้ในประเทศไทยประการที่2ก็คือในเรื่องของการจัดสาธิต เพื่อที่จะให้มีการ ถ่ายทอดเทคโนโลยีได้ต่อไปซึ่งในส่วนนี้ก็จะทำให้เกษตรกรที่อยู่ในภูมิภาคต่างๆเนี่ย สามารถที่จะเลี้ยงสัตว์ได้ถูกวิธีแล้วก็ไม่นำโรคไปสู่คนได้แล้วก็ในขณะเดียวกันก็มีอาหารบริโภคเพียงพอในครัวเรือน นะฮะนอกจากนั้นแล้วก็เป็นการส่งเสริมให้กับแม้แต่นักเรียนนักศึกษาประชาชนทั่วไปเนี่ย ได้มีโอกาสมาเรียนรู้ในเรื่องของการ ทำการปศุสัตว์เพื่อที่จะให้มีเพียงพอไว้ใช้ในครัวเรือนซึ่งในสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเห็นได้ว่าพระองค์ท่านเนี่ยเมื่อมีพระราชดำริในเรื่องของการความพอเพียงความพอดีแล้วก็ในเรื่องของ ทำให้ประชาชนเนี่ยอยู่ดีกินดีก็จะทำให้ประชาชนซึ่งเป็นส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยนะฮะก็คือเป็นเกษตรกรเนี่ยได้มีโอกาสที่จะพัฒนาตนเองเรียนรู้แล้วก็มีอาหารบริโภคเพียงพอได้ต่อไปใน อนาคตครับ
มีความรู้สึกปลาบปลื้มยินดีมากครับที่โครงการพระราชดำริได้ ทำให้ราษฎรที่ยากจนมีอยู่มีกินขึ้นมาจากไม่มีก็กลายเป็นคนมีได้ครับ <laughs> มีอยู่มีกินแบบสมบูรณ์แบบครับแบบพออยู่พอกินเลยครับผมขอขอบคุณพระองค์ท่านมากๆครับที่ผม อยากยากจนมาจนถึงปัจจุบันนี้ผมก็ พออยู่พอกินผมก็ขอให้ท่านอยู่ดีมีแรงครับเรื่อยๆไปครับ ขอขอบคุณครับ
ผมอยากจะขอบคุณไปยังกรมปศุสัตว์ด้วยนะครับ ก็ขอให้ ทางปศุสัตว์เนี่ย มีอะไรดีๆมาสนับสนุนเกษตรกรอย่างต่อเนื่องนะครับ